อ่ะสวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ <laughs> แม่แป้งเรา ถูกฝน <laughs> ถูกฝนบ้าง หลังจากที่อยู่แต่โรงช้างบ้านดาวเชียงเดือน ให้มาถูกฝนบ้าง <laughs> แม่แป้งเราชิวๆเลยอู้ฝนตกแรงมากนะครับ เมื่อกี้นะครับ มีฝาหลองด้วยนะครับ แต่ว่าด้านหน้านะครับดูครับ โอ้โห มีสับปะรดให้กินด้วยนี่แม่น้ำเพชรเรา อืม แม่น้ำเพชร เอาโอ้ยแม่แป้งตากฝนก็ให้เขาตากฝนบ้างนะครับ ป๊าป๊ามาเจ็บตรงยาวมาหน่อยลูกเพื่อนๆเขาก็โอเคนะครับเขาก็อยู่ด้วยกันแบบยังไงล่ะ ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อนเยอะมากนะครับ นี่ช้างเชือกนี้เป็นช้างซีดอนะครับ นี่ช้างซีดอนะครับ ฮะ โอ้ด็อกเตอร์นะส่งตรงเลย โอ้โหโอ้ให้ให้สร้างสร้างสร้างเจ้าน้ำก็ให้ผู้ใดนำบัดนี้โอ้ในพี่ด็อกเตอร์ชัยนันท์นะครับ ท่านซื้อสั่งตรงเลยซื้ออาหารให้ช้างซีดอเชือกนี้นะครับ ซื้อซื้อซื้อจะไหนตะทิ้งค่ำบ่โอ้ซีดอคำกับซีดอบัวบานภูพานโอ้ครับโอ้ได้รับได้รับแล้วเขาสั่งตรงเลยอืมเขาสั่งแม่ค้าโดยตรงเลย วันนี้ยังเงียบๆนะครับ ตั้งแต่แม่แป้งมาถึงเนี่ยแม่แป้งมาถึงยังไม่มี เอฟ ซี เลย แต่ว่าถ้าน้องดาวมานะโอ้โหตลาดแตกเลยเมืองสุรินทร์เนี่ย เอฟ ซี มาต้อนรับเลย แต่ว่าวันนี้ยังเงียบๆนะครับ ยังไม่เห็นโอ้โหยังล่ะยังล่ะ มีเครื่องบินมานะครับ เครื่องบินมานะครับ มาเปิดงานสงกรานต์เหรอคะไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ คืองานนี้เป็นงานเปิดสวนของสวนสวนรักนะครับผมเป็นสวนใหม่นะครับเป็นสวนใหม่นะครับ มีเครื่องมีเครื่องบินด้วยนะครับอยู่ข้างๆนี้ครับเป็นเป็นเป็นค่ายทหารนะครับเป็น ที่ลงของเครื่องบินนะครับ นะครับจะได้ยินเสียงเครื่องบินนะครับ ฝนตกยังไม่มีคนออกไปจ้าตะเลิน <laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผม พูดถึงไงพูดถึงถ้าถ้าหนูดาวมานี่โอ้โห ผมไม่แป้งกลัว ถ้าหนูดาวมานี่โอ้โหตลาดแตกเลย แป้งครับเป็นไงครับโอ้โหไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว ที่ทำงานของแม่แป้งยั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 งไม่ไม่เจอนะครับผมไม่รู้ว่าเราจะอยู่แบบไหนนะครับยังไม่รู้นะครับแต่ว่าที่ตรงนี้เป็นที่ลานแสดงช้างนะครับ คือพรุ่งนี้เราจะรวมตัวเพื่อจะ ไปแห่เปิดงานนะครับเปิดสวนนะครับ เนี่ยเสียงฝนนะครับ เสียงฝน นายแม็กไปนอนแล้วนายแม็ก นู่นนายแม็ก ตอนถ้าทองถ้าทองพี่สิบสิบล้าน นายแม็ก ยังไงครับแม่แป้งครับคิดถึงหมูดาวหรือเปล่าครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เข้าไปเป็นกำลังใจให้เด็กๆนะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับ แม้กระทั่งพ่อดาวไม่ได้อยู่พวกท่านก็ยังเข้าไปเป็นกำลังใจให้ตั้งเยอะมากนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ นั่นแหละครับคือทีแรกผมว่าจะไปผูกนู่นนะครับตรงที่นั้นตรงที่หมูดาวอยู่นะครับตรงที่ เคยอยู่นะครับพอดีนะครับมีฝนฟ้านะครับก็เลย ย้ายแม่แป้งมาอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> แม่แป้งตากฝนเหลือคาตะเลิน ไม่เป็นไรครับคุณชวนพิษครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร แม่แป้งยังเรายังชิวๆอยู่ แต่ว่าผมดูสังเกตนะครับนมมันรัดขึ้นจริงๆแต่ว่ายังยังยังไม่แน่ใจชัดเจนเท่าไหร่นะครับ อ่าแม่แป้งไปแอบขโมยกินอีกแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแผลที่แม่แป้งก็ดีขึ้นมามากนะครับเดี๋ยว เย็นๆนะครับเดี๋ยวผมจะล้างแผลกับควานป้อมนะครับ ล้างแผลอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อจะรีบเร่งให้แผลแม่แป้งให้ดีขึ้นนะครับ แล้วแผลจะเปียกไหมคะ <chuckles> มันก็ คงจะไม่เป็นไรมั้งครับ เพราะว่ามันอยู่ข้างล่างนะครับ แผลแม่แป้งของเราอยู่ข้างล่างนะครับ เป็นอวัยวะของเขาที่อยู่ข้างล่างครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวให้สักพักนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแม่แป้งไปอาบน้ำแล้วก็ล้างแผลให้แม่แป้งนะครับ ครับนี่เนี่ยผมนอนตรงนี้ครับนี่ นี่อยู่ข้างในนี่ครับ มันมี มันมีห้องนะครับ มีห้องน้ำ มีน้ำนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่เป็นห่วงนะครับ เป็นห่วงจังค่ะ <chuckles> ทำยังไงครับ คนเราก็ต้องทำตามหน้าที่ของเรานะครับ ทำให้ดีที่สุดนะครับ ผมไปกินข้าวเมื่อกี้ครับ แล้วควานไปหากินกันที่ไหน เมื่อกี้ผมไปกินข้าวมาเมื่อกี้ครับ ช่วงฝนตก ขอบคุณมากนะครับ ไป ไปจี๊ดนะครับ ผมไปกินข้าวมาแล้วครับเมื่อกี้ โอ้พี่สิบล้านอยู่ต้นไหน เนี่ยครับ คุณต้นอ้อ คุณ คุณต้นครับ นี่ครับ โอ้ คุณอะไรนั่น คุณอั้น โอ้ คุณอั้นหรือคุณอ้นเนี่ย <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่พ่อดาวอ่านชื่อผิดนะครับ นู่นอยู่กับนายแม็ก นายแม็กผูกไปนอนใต้ถุนรถเนี่ย ใต้ท้องรถ ก็ไม่เป็นไรครับ แม่แป้งเราก็ชิวๆนะครับ กินหญ้าเป็นปกตินะครับ ไม่ห่วงลูกไม่ร้องหาลูกนะครับ กลัวแต่ตอนค่ำนะครับ เดี๋ยว ถ้าตอนค่ำเดี๋ยวพ่อดาวจะไลฟ์สดหรืออัปเดตให้ดูว่าแม่แป้งเราจะร้องหาลูกไหมนะครับ โอ้ <chuckles> คุณชวนพิษว่าสาธุคืนนี้อย่ามีฝนมาอีกเลยสงสารแม่แป้งตากฝนหนาว <chuckles> ขอบคุณมากครับ คุณชวนพิษครับ ตรงนี้ที่ลานแสดงตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ที่ทำงานของแม่แป้งนะครับ คือที่ทำงานของแม่แป้งผมยังไม่รู้นะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ ผมยังไม่รู้นะครับ พรุ่งนี้ครับคงจะรู้ว่าแม่แป้งเราจะอยู่แบบไหนนะครับ ยังไม่รู้นะครับ แต่ว่าตอนเช้านี้คือเราจะแต่งตัวนะครับ แต่งองค์ทรงเครื่องแล้วก็ไปรับแขกนะครับ เปิดงานนะครับ ใช่ครับ นายแม็กมากับแม่น้ำเพชรครับผม โอ้ ประจิตว่ามี เอฟ ซี เอารูปตอนหมูดาวเป็นช้างป่าลงในเฟซเสรีชน เขาลงสีสวยมาก <laughs> มีช้างมาทั้งหมดกี่เชือกคะ มีเยอะครับ มีเยอะ มีเยอะนะครับ มีจำนวนนะครับ ในโครงการของเขา เขาให้เอามาแค่ห้าสิบเชือกนะครับ เพื่อนๆเขาก็ยืนกินสับปะรดชิวๆนะครับ ไม่เป็นไรครับ อ่า นี่แม่น้ำเพชร ไม่รู้นะครับพี่เดือน ผมไม่รู้ว่าเราจะมีร่มให้อยู่ไหมนะครับ เขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้นะครับ มาอยู่กี่วัน มาอยู่เดือนหนึ่งครับ มาอยู่เดือนหนึ่งนะครับ
จะจะเลยเดือนหนึ่งจะจะเลย
<laughs> มาอยู่เดือนหนึ่ง เจอแสนคูณยังพ่อเลินยังครับ ยังยังยังนะครับ ยังไม่เจอแสนคูณเลยครับ ดูแม่แป้งนะครับ โอ้โห ยืนกินสับปะรดแบบแบบชิวๆเลยครับ เอฟ ซี ครับดูอ่ะ เอ้ย หมูดาวคิดถึงนะครับแม่แป้งเนาะ น้องนี่ขอให้เขามีร่มให้เนาะ <laughs> ไม่ไม่ผมไม่แน่ใจนะครับ ได้ยินข่าวๆมาว่าไม่มีร่มนะครับ แต่ว่าที่ตรงนี้นี่เหมาะมากนะครับ สู้ๆนะคะ เอฟ ซี เยอะ และจะช่วยกันดูแล อ้วนจ้า อู้ขอบพระคุณมากๆครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ คุณซินดี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ <coughs> ขอโทษครับ แม่แป้งมองมอง แป้งเอ้ย แป้ง คิดถึงหมูอ้วนหรือเปล่าครับ มองมองพ่อ มองพ่อ แดดไม่เท่าไหร่ยังหาร่มไม่ได้ แต่ฝนนั่นสิ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ เราก็ผ่านไปครับ ไปได้ดีครับ เพื่อนเขาอยู่ได้ เราก็อยู่ได้ครับ ถ้าดูดูดูแม่แม่แป้งนะครับ เป็นเต้าจริงๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ เยอะ รักรักอ้วนดาวพ่อเลินจ้าสู้ๆครับผม ขอบคุณครับ <laughs> ประจิตว่าวันนี้อ้วนดื้อนิดหน่อยไม่ยอมคืนถาดผลไม้ <laughs> นั่นแหละพากันตามใจหมูอ้วน หมูอ้วนเลยเคยตัว ขอบคุณมากครับ ดูแลสุขภาพจ้า ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ <laughs> ขอให้แม่แป้งสมหวังอ้วนจะได้มีน้อง <laughs> ขอภาวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นจริงนะครับ ฝนตก ฝน ฝนหยุดตกแล้วพี่ดิ้ว ฝนหยุดตกแล้วครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะดูแลเท่ากับชีวิตของผมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เอฟ ซี ครับ อู้แม่แป้งตื่นเครื่องบิน มีเสียงเครื่องบินด้วยนะครับ ใครจะเอาหมอนพาอ้วนนอนสงสารอ้วน <laughs> ฮ่าอย่าพูดเหม็นอย่างนั้นดิ ผมใจน้อยแล้วนะ เอฟ ซี ผมยิ่งเดี๋ยวผมจะนอนไม่หลับแล้ว พอแล้ว พอแล้ว <laughs> เราต้องผ่านไปด้วยกันครับ สู้ๆครับ เอาแค่นี้กันครับ เอฟ ซี เดี๋ยว เอฟ ซี จะเม้นมาอีก เดี๋ยวผมจะใจน้อยแล้ว เอาสำหรับคลิปนี้นะขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่คอยเป็นกำลังใจให้พ่อดาว เป็นกำลังใจให้แม่แป้งนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ